ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูในเรื่องของเกียร์นะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ transfer นะครับ เกียร์ transfer ก็จะมี มันจะเป็นชุด transfer เนี่ยครับ อัตราทด1 ต่อ 1สำหรับขับหน้าขับหลังนะครับ ตัวนี้ จะปั่นไปขับหลังนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะปั่นไปขับหน้า โดยจะมีชุด transfer ตัวนี้อยู่นะครับ ชุด transfer ชุดนี้จะอยู่ในชุดที่เป็น 4 wheel นะครับ มันจะอยู่ก็จะเป็นW166 164 นะครับ แล้วก็ 156 นะครับ ก็จะเป็นตัวML GL แล้วก็ R class นะครับ ประมาณนี้ อาการที่เกิดขึ้นสำหรับชุด transfer เนี่ยครับ มันก็คืออาการ ชุด มันจะมีเสียงดังนะครับ เหมือนสเตอร์รูดครับเวลาเราเหยียบคันเร่งแรงๆนะครับ ก็คือชุด transfer เนี่ยมันไม่สามารถปั่นขับหน้าได้นะครับ มันก็จะมีเสียงรูดกืดกืดกรากกราก นะครับ เป็นอาการประจำรุ่นของชุดที่เป็น transfer ชุดนี้นะครับ อันนี้ สำหรับทางร้านเราก็มีรับซ่อมนะครับ อะไหล่ มีพร้อมนะครับ สามารถรอรับภายในวันเดียวนะครับ มาเช้ารับเย็นได้เลยนะครับ ชุด transfer ชุดนี้นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ อาการกระตุกกระชากลากลากเวลา เรา ขับ ออกตัว หรือว่ากดคันเร่งแรงๆนะครับ หรือว่าจะคลิกดาวเนี่ยมันจะ มีอาการนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นหนักครับ เดี๋ยวมันจะ ซ่อมยากนะครับ อันนี้ สำหรับชุดนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนยกลูกก็มี 200,000นะครับ อันนี้เราสามารถซ่อมได้นะครับ อาการ ของมันก็คือพวกนี้ครับจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุด transfer นี่นะครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ บางทีเราเปลี่ยนแต่น้ำมันเกียร์ไม่เปลี่ยนน้ำมันชุด transfer นะครับ มันแยกห้องกันนะครับ ระหว่างชุด transfer กับชุดของน้ำมันเกียร์ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ก็จะต้องเปลี่ยน น้ำมันชุด transfer นี้ไปด้วยเลยนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะไปเปลี่ยนแต่ชุดน้ำมันที่เป็นชุดของน้ำมันเกียร์ นะครับ ไม่มาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตัวเกียร์ transfer นี้ด้วย มันก็จะทำให้การ หล่อลื่นของชุด transfer พวกนี้ มีปัญหานะครับทำให้ตัวเฟืองตัวอะไรมันสึกหมดนะครับ ตัวโซ่ตัวอะไรมันสึก ก็ทำให้ เกิดอาการเสียหายได้นะครับ ก็ สำหรับ ML นะครับ หรือว่าGL นะครับ แล้วก็ R-class นะครับ ในงานซ่อมเกียร์นะครับ ก็สามารถนะครับ รอรับรถได้เลยนะครับ ถ้าเป็นชุด transfer ตัวนี้เสียนะครับ มาเช้ารับเย็นนะครับ ที่ร้านรับซ่อมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาการประจำรุ่นนะครับของ ตระกูลขับ 4 ในเกียร์รถเบนซ์